ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสโตอิกครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่านะ หลายคนอาจกำลังเผชิญอยู่เงียบๆ ก็คือการเป็น people pleaser เนี่ยแหละครับ คนที่พยายามทำให้ทุกคนพอใจตลอดเวลาเอ่อจากข้อมูลที่เราดูกันมามีเรื่องเล่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ อย่างเคสผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ เล่าว่าเคยตอบได้เลยตลอดแม้กระทั่งเรื่องที่ตัวเองลำบากมาก อย่างต้องขับรถไปส่งเพื่อนร่วมงานคนละทางเลย แค่เพราะกลัวเขาไม่พอใจ กลัวเขาว่าไม่มีน้ำใจ
อืม ใช่ค่ะ ซึ่งลักษณะแบบนี้นะคะ สัญญาณมันมักจะออกมาคล้ายๆกันเลยค่ะ อย่างที่เห็นในหลาย ๆ เคส คือจะรู้สึกผิดมาก เวลามีใครมาขออะไรแล้วเราปฏิเสธไป ทั้งๆที่มันก็เป็นสิทธิ์ของเราแท้ๆนะ หรือแบบคิดวนไปวนมา เอ๊ะ ถ้าทำแบบนี้เขาจะคิดยังไงนะ คือคิดแทนคนอื่นตลอดก่อนจะตัดสินใจเรื่องตัวเองซะอีก บางทีก็ไม่กล้าสั่งอาหารที่อยากกินจริง ๆ กลัวเพื่อนไม่ชอบไปด้วยอะไรแบบนี้ ที่ชัดเลยคือจะเหนื่อยมากค่ะ หมดแรงตลอด เพราะพลังงานมันหมดไปกับการพยายามเดาใจ แล้วก็เอาใจคนรอบข้างนี่แหละค่ะ
โอ้โห แค่กลัวคนอื่นไม่พอใจนี่ มันส่งผลไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย แล้วเอ่อผลกระทบมันคงไม่ใช่แค่เหนื่อยเหนื่อยเพลียๆใช่ไหมครับ เหมือนข้อมูลจะบอกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
ใช่ค่ะ มันกัดกินลึกกว่าแค่ความเหนื่อยทางกายนะคะ ข้อมูลที่เราวิเคราะห์มาเนี่ย ชี้ว่าภาวะนี้มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับความเครียดเรื้อรัง ความวิตกกังวล แล้วก็ในบางเคสอาจจะนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้เลยค่ะ เพราะมันเหมือนเราใส่หน้ากากตลอดเวลาไงคะ ตัวตนจริง ๆ มันก็ค่อยๆ จางหายไป จนบางทีคำถามง่าย ๆ แบบ เราชอบอะไร กลายเป็นตอบยากไปเลย ที่น่ากังวลอีกอย่างคือมันสร้างความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่จริงใจเท่าไหร่ เพราะคนอื่นอาจจะชอบภาพที่เราสร้างขึ้นมาไม่ใช่ตัวเราจริง
อือหือ ฟังดูหนักเหมือนกันนะครับ แล้วทำไมทำไมคนเราถึงยอมติดกับดักนี้ล่ะครับ อะไรทำให้เรายอมสูญเสียความเป็นตัวเองขนาดนั้น
ๆ คือมันมีหลายปัจจัยซ้อนกันอยู่ค่ะ ที่เจอบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือความกลัว กลัวถูกปฏิเสธ กลัวถูกมองว่าไม่ดี ซึ่งอันนี้อาจจะฝังรากลึกมาจากตอนเด็กๆก็ได้ เช่นอาจจะเคยโดนตำหนิแรงๆ เวลาแสดงความต้องการของตัวเองออกมา หรือบางทีก็มาจากการตีความคำว่าเป็นคนดีผิดไป ว่าต้องเสียสละตัวเองตลอดเวลา ต้องเอาใจคนอื่นก่อนเสมอ นอกจากนี้ก็มีเรื่องความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าไม่พอค่ะ ต้องอาศัยการยอมรับจากคนอื่นมาเติมเต็ม อืม แล้วก็มีข้อมูลบางส่วนที่ชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงที่น่าสนใจนะคะ ระหว่างการเป็น people pleaser กับความรู้สึกผิดที่ฝังลึกมาจากการถูกคาดหวังสูงๆในวัยเด็ก ซึ่งมันจะต่างจากการถูกตำหนิตรงๆนะคะ
อ๋อ
ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ โอเคครับ พอจะเห็นภาพรวมกับผลกระทบแล้วคำถามสำคัญเลยคือ แล้วเราจะก้าวข้ามหรือว่าออกจากวงจรนี้ได้ยังไงบ้างครับ พอจะมีแนวทางอะไรจากข้อมูลที่เรามีไหมครับ
เนี่ยเพราะอยากทำจริง ๆ หรือแค่กลัวเขาไม่พอใจ หรือถ้าปฏิเสธไปอะไรแย่สุดที่จะเกิดขึ้น แล้วเรารับมือไหวไหม เริ่มจากลองปฏิเสธในเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ก่อนค่ะ เรื่องที่ผลกระทบมันไม่เยอะมาก อาจจะใช้คำพูดที่นุ่มนวลแต่ชัดเจน เช่นอืมขอเวลาคิดดูก่อนนะ หรือครั้งนี้อาจจะยังไม่สะดวกจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณที่นึกถึงนะคะ
ไอ้ที่บอกว่าให้ฝึกปฏิเสธเรื่องเล็ก ๆ ก่อนนี่ มีเทคนิคเฉพาะไหมครับ ว่าจะพูดยังไงให้มันดูเอ่อไม่เสียน้ำใจจริง ๆ
วันน่าสนใจมากเลย ตามด้วยการปฏิเสธที่ชัดเจนพร้อมเหตุผลสั้นๆ แต่ว่าช่วงเนี้ยเราติดงานใหญ่จริง ๆ คงไปร่วมด้วยไม่ได้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำพูดเชิงบวกอีกที ไว้โอกาสหน้าถ้าไม่ติดอะไรไปด้วยแน่นอนเลย และสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่ข้อมูลเน้นย้ำคือ การกำหนดขอบเขตหรือ boundary ที่ชัดเจน ซึ่งก็หมายถึงการรู้ตัวแล้วก็สื่อสารออกไปว่าเรายินดีจะทำอะไร แค่ไหนเมื่อไหร่ในความสัมพันธ์ต่างๆ เช่น การบอกเพื่อนร่วมงานอย่างสุภาพว่าเออหลังเลิกงานขออนุญาตไม่คุยเรื่องงานนะ อยากพักผ่อนบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือต้องยอมรับความจริงให้ได้ค่ะ ว่าเราทำให้ทุกคนบนโลกนี้พอใจไม่ได้หรอก และนั่นเป็นเรื่องธรรมดามากๆ
จริงด้วยครับ นึกถึงเรื่องเล่าจากข้อมูลเลย อย่างเคสผู้จัดการที่เคยแบกงานลูกน้องตลอด พอเริ่มปฏิเสธกำหนดขอบเขตชัดเจน ทีมกลับทำงานดีขึ้นซะงั้น หรือคนที่ไม่กล้าขัดใจแฟน พอเริ่มสื่อสารความต้องการจริง ๆ แม้จะกลัวทะเลาะ สุดท้ายความสัมพันธ์กลับดีขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น
ใช่เลยค่ะ แล้วผลลัพธ์ที่ตามมามันคุ้มค่ามากจริง ๆ นะคะ ข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ก็ยืนยันตรงกันว่า คนที่หลุดพ้นจากตรงนี้ได้ มักจะมีความสุขสงบในใจมากขึ้นเยอะเลย เพราะแรงกดดันมันหายไป ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ก็จะจริงใจมั่นคงขึ้น เพราะคนที่อยู่กับเราคือคนที่ยอมรับตัวตนจริง ๆ ของเรา ที่สำคัญมาก ๆ คือ ได้เวลาได้พลังงานกลับมาดูแลตัวเอง โฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเราจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเป้าหมายหรือความสุขส่วนตัว
อืม สรุปก็คือว่าการเป็นคนดีมีน้ำใจเนี่ย มันไม่เท่ากับการต้องยอมตามใจคนอื่นทุกเรื่องเลยนะครับ การเคารพความรู้สึกตัวเอง ความต้องการของตัวเองต่างหาก ที่เป็นพื้นฐานสำคัญของสุขภาพจิตที่ดี
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วก็อยากจะฝากประเด็นให้ลองกลับไปคิดตามกันดูนะคะว่า การปฏิเสธอย่างมีเหตุผลและสุภาพเนี่ยไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนไม่ดีหรือเห็นแก่ตัวนะคะ แต่มันคือการแสดงความเคารพต่อตัวเอง ต่อเวลาของเรา ลองถามตัวเองบ่อยๆนะคะว่า ทุกวันนี้ชีวิตเราเนี่ยเราใช้ไปเพื่อสร้างความสุขให้ตัวเอง หรือว่าใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการพยายามทำให้คนอื่นพอใจกันแน่